พี่น้องสองแสบกำลังง่วนอยู่กับการอัดคลิปทำอาหาร
ใส่ผงนัว
ดูซิว่าจะสำเร็จไหม
น้ำมันหอยแม่ต้องใส่น้ำ
สิ่งที่เจอก็คือกระทะไหม้เรียบร้อย
เดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับ
อะล้อเล่น
ไม่มีต่อหรอก
อย่าลืมคอมเมนต์มาสวัสดีนะครับ
คนหนึ่งคนถ่ายคนหนึ่งคนทำจะสำเร็จไหม
เดี๋ยวซี
ค่ะใช่
นี่
ค่ะ
โคตรน่ากินไม่น่ารอดยั่วๆนะบูมครับ
อะไรนะ
เมนูนี้ไม่น่ารอด
ทำอาหารกินเองนะบอยไม่ได้สอนด้วย
ใครจะกินนะ
อันดา
แล้วโดน
นี่ทำเองกินเอง
แล้วโดนเหรอ รอดไหม
เมนูนี้ไม่น่ารอดครับท่านผู้ชม
เราจะมาลองชิมกัน
ดูจากสภาพแล้ว ถ้างั้นผมว่าค่อยไปดูตอนทำเสร็จดีกว่า
เฮ้ยกลิ่นเนยแบบโอ้โห
จะเหลือเหรอครับ
อร่อยโคตรเลยทำมั่วๆแล้วอร่อยเสย
จะให้ใครกินด้วย
ทำให้นายตัวเอง
ไม่ใช่ถ้าถ้าถ้ามีคนอยู่ด้วยจะทำให้ใครกินเป็นคนแรก
ให้น้ำบูมกินแล้วก็น้าบอย เอ้ยให้น้าบอยกินคนแรกเพราะน้าบอย ต้องเป็นเออใช่เออเป็นหนูทดลอง
เหรอ
จ้า
ดูหน้าตาดิ
น่ากินใช่ไหมล่ะ
ทำไงอะจะทำไง ถ้าเป็นแม่แม่จะวางจาน แล้วก็จับหูกระทะ
ไม่ ถ้าเป็นนายจะทำให้มันสวยๆ เมนูจากญี่ปุ่นหรือเปล่าใช่ไหมล่ะ
เหยื่อคนที่หนึ่งเป็นไง
อร่อยใช่ไหมแม่แม่ลองชิม
ให้ใครให้ให้ใครกินก่อน
ลอง
<laughs> เป็นไง เออ
อร่อย แม่อะลองชิม
อืม ไหวเหรอ
อร่อยใช่ไหมล่ะโคตรอร่อยบอกเลย เดินมาชิมแล้ว
แต่ก็แค่จับนะ
ชิมสิ
สูตรพิเศษจากญี่ปุ่นเลย
เป็นการนำเสนอ
ก็คือมัน
นำเสนอเชื้อเชิญคนมากิน
มันใส่เนย ใส่น้ำปลาและใส่ฝาเขียว น้ำปลาฝาเขียว
ซอส
ใช่ ซอสนำมาจากญี่ปุ่นเลยนะนะบวม ซอสทั้งสองที่นะพูดมาน่ะ
ซอสมาจากน้ำบูมเนี่ยแหละน้ำบูมซื้อมา
จากญี่ปุ่นใช่
อ๋อเหรอเอออ่ะ.